สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดสองค่ายสามเสือ ลงเล่นอ่างเก็บน้ำครับ โอ้ นี่เจ้ามาร์คเทนนะครับอยู่ข้างล่าง จัดว่าสายโหดนะคนขับเนี่ย kobelco เอส เค สองร้อยรุ่นสิบหรือว่า วาย เอ็น สิบห้า ข้างบนนะซูเปอร์เอ็กครับเป็นรุ่นพี่ แล้วก็ซานี เอส วาย สองร้อยสี่ อ่า ลงมา เอาดินขึ้นครับนะ โอ้ ฝนตก งานขุดลอกก็จะ น้ำก็ทะลักเข้าครับ โอ้แต่ขุดได้ฝีมือครับขุดได้ฝีมือ <laughs> โอ้บอยานเลยครับบอยานเลยนะ เดินลงไปเลย แต่ก่อนก็เคยจมอยู่นะ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ครับฮีโน่สี่สูบเขามันเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับนะ จัดจานในย่านนี้ เออ เอา ดูคันเดียววะพี่น้อง แกบุกไปแล้ว โอ้เดี๋ยวไปใกล้ๆผมผมผ่านไม่ได้ครับนะเพราะว่า ถ้าลงไปเนี่ยมันมันกระโดดไม่ได้พี่น้องก็เลยต้องส่องไกลนะ ต้องขออภัยด้วยเอา เอาเอาเอา โอ้โห <laughs> โอ้แกไม่แทงเลยนะเอา ยี่สิบเอ็ดตันก็ เจ็ดร้อยกิโลกรัมนะ โอ้บอยานเลยครับนะไปละ อึบเอา <laughs> โอ้ ไม่กลัวบอยานเลย นี่ตัวท็อปนะครับกล้องหลังไฟท้าย สีมินครับ เค เจ็ด วี เนปโก อ่ะก็ลงไปจัดระเบียบตรงนั้นมันเป็นเกาะนะ เกาะก็ ต้องเอาดินออกครับนะ แต่ข้างล่างแข็งอยู่ โอ้เล่นสมิธแท็กเลย มิดแท็กเลยพี่น้อง มีความเร็วสูงครับ สำหรับเจ้ามาร์คเทน ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร อึดทนแรงประหยัดครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ โอ้มันต้องอ้อมไปประมาณสัก สามร้อยเมตรครับนะ เดี๋ยวจะเดินไป ดูแลโดยอาริยะนะครับ อาริยะ อิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โอ้ดิน ดินทรายนี่สวยมากครับนะสองสามเมตรนี่ยังเป็นดินทรายอยู่เลย โอ้แกขับได้สุดยอดจริง ก็เป็นรถอีกค่ายหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากครับนะสำหรับโอริโก แท็กแปดสิบโรลเลอร์เจ็ดแคเรียสองครับ อ๋อ ซุปเปอร์เอ็กขยับแล้วคุยกันแล้วกับซานี่ สองร้อยสี่ เดี๋ยวโยนดินให้ครับ เดี๋ยวผมจะ หาทางลงไปน้อง ไปรีวิวใกล้ๆหน่อย โอ้นี่งานใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่าใช้รถดำไม่ได้นะ ดินอ่อนช่วงนี้ฝนตก นี่คุณลึกตั้งสี่เมตรแล้วนะเนี่ย ตรงนี้นี่ห้าเมตร โอ้ ไต่ขึ้นไปแล้วครับ เอา ตัวเดินเนปโก้ครับนะถ้าซีเรียลต่ำๆก็คายาบ้าอ่ะ โอ้ อุ๊บอุ๊บ โอ้แรงดีครับ เค เจ็ด วี ข้างบนนะ เค สาม ครับ วาย เอ็น สิบห้า กับ วาย เอ็น สิบสอง เออ ไปอยู่ข้างเทิงเลยพี่น้อง ทดสอบความแข็งแกร่งครับ จมมาร์คเทน ปัจจุบันก็มี เอส เอ็ม นะ เอส เอ็ม ก็พอ Mark เทนเสร็จนะครับ ก็ Mark เทน แล้วก็ เอส เอ็ม ออกมาตามหลัง ถ้าเป็นจะเป็นรุ่นสิบนะพี่น้องเหมือนกันแต่ว่าจะลด อ่าเรียกว่าลดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าออปชั่นไป สี่ห้าอย่างครับนะจะเห็นได้ว่าไม่มีไฟท้ายนะ แต่สมรรถนะก็ยังเหมือน Mark เทนอยู่ครับนะ แต่ค่าตัวไม่เหมือนกันนะ นี่ผมส่องไกลถึงสามสิบเมตรนะ เดี๋ยวจะ ลงไปข้างล่างอีกแล้ว ไปดูใกล้ๆหน่อย จะได้สะใจครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับนะฮีโน่ แต่ตัวนั้นเป็น เอแต่ Super X ก็น่าจะ อ่า เจล ห้า อี ขีด ที จี เหมือนกัน มันเป็นซูเปอร์ เป็น ที เอ ครับใน ที จี แต่ว่าเรื่องความแข็งแกร่งของ boom arm ใน Mark สิบจะ แข็งแกร่งกว่ารุ่นแปดนะครับ boom arm สลักนะ แล้วก็การจ่ายไฮดรอลิกนี่เต็มสูบครับ พัฒนาขึ้นมาอีก เครื่องยนต์ก็จะประหยัดกว่า ประกอบเมืองไทยครับ เอา พูดง่ายๆตักโคลนนะตักโคลนแพ็คคู่เลย รุ่นพี่กับรุ่นน้องใส่กันหน่อย ร่วมด้วยช่วยกันครับเร่งงานหน้าฝน ถึงจะเอาบูทบาร์ก็ลงไปไม่ได้เพราะว่า <laughs> เลนมันลึกครับนะ ลงไปกับมิดเลยแหละ ไม่เป็นไรส่องให้ครับนะ วาย เอ็น สิบห้า ค่าตัวก็น่าจะ ประมาณสี่ล้านนะนะสี่ล้านนิดๆแต่ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ มีคุณภาพนะคุณภาพมากนะครับ ได้รับความนิยมโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยโอ้ kobelco ก็มีตั้งแต่ Mark One นะ Mark One จนถึงรุ่น สิบเอ็ดนะครับ รุ่นหนึ่งถึงรุ่นสิบเอ็ดก็ถือว่า กำเนิดเกิดขึ้นมานานเหมือนกัน น่าจะเบียดเบียดร้อยปีครับนะ อ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สนใจก็ สอบถามได้ครับสามสิบสองสาขาทั่วประเทศ สำหรับ อาริยะ Equipment อยู่โซนบุรีรัมย์ก็สุรินทร์ครับนะ สุรินทร์อุบลขอนแก่นอุดร จัดให้ครับ เออ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปนู่นครับสักสามร้อยเมตรเพื่อจะไป รีวิวใกล้ๆพี่น้องได้ชมกันนะ จบโดย Mark สิบนะครับ วาย เอ็น สิบห้า กับ Super X นะครับ หลังจากสูบน้ำเสร็จก็ลุยกันครับนะ ดินนี่ ดินอ่อนครับดินอ่อน เผลอไม่ได้นะ มีดินสมองอยู่ข้างล่างด้วย เวลาหมดหมดเวลาไม่ต้องสิบนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันให้สะใจไปเลย ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ